วัสดีค่ะ เมนูมื้อนี้ค่ะ ยายสิพามาเฮ็ดอาหารจานเดียวง่ายๆค่ะ ก็คือผัดหมี่ซั่วนะคะ พี่น้อง ปกตินะคะอยู่นี่ผัดหมี่ซั่วเขาเจ้าสิกินแค่ช่วงเทศกาลตรุษจีนนะคะ แต่เผอิญค่ะยายไปเห็นเส้นนะคะ พี่น้องอยู่ในตู้ก็เลยจะมาผัดบ่แม่นตรุษจีนก็เฮ็ดกินได้ค่ะ พี่น้องนะคะ มาค่ะมาเบิ่งส่วนผสมกันค่ะ ก็จะมีหมูหมักค่ะ พี่น้องนะคะหมักไว้อย่างดีนุ่มๆค่ะ แล้วก็กุ้งแห้งค่ะ กระเทียมสับค่ะ แล้วก็เส้นหมี่ซั่วนะคะ เป็นเส้นเล็กนะคะ สไตล์ เอ่อ เขาเอิ้นอิหยัง สไตล์ฮ่องกงค่ะ เพราะว่าเส้นเล็กแน่ค่ะ พี่น้องก็จะมีถั่วงอกค่ะ กะหล่ำปีค่ะ แล้วก็แครอท แล้วก็ใบขึ้นฉ่ายค่ะ ใบกุ้ยช่ายนะคะ แต่บ่มีแค่เต้าหู้กับเห็ดหอมสดนะคะ ก่อนอื่นค่ะยายสิพามาลวกเส้นกันก่อนค่ะนะคะหมี่ซั่วจะมีหลายแบบนะคะ เส้นใหญ่ก็มีเส้นน้อยก็มีแล้วแต่เรามักนะคะ ปกติอยู่นี่ค่ะ ถ้าผัดไหว้เจ้าตรุษจีนจะเอาเส้นใหญ่กว่านี้นะคะ อันนี้ผัดกินเองค่ะนะคะ ก็เลยเอาเส้นน้อยแน่นะคะ พี่น้องนะคะ เส้นหมี่ซั่วค่ะ พี่น้องมันสิมีความเค็มอยู่ในตัวนะคะ เวลาเราปรุงเราก็ยั้งๆมือแหน่นิดนึงค่ะนะคะ ส่วนการลวกค่ะ พี่น้องนะคะก็สามารถกะเอาได้เลยว่าเราอยากได้เส้นนุ่มมากนุ่มน้อยนะคะ พี่น้องนะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวยายขออนุญาตลวกแล้วเรียบร้อยค่ะนะคะ เดี๋ยวจะพามาผัดอีกรอบนึงค่ะค่ะ พี่น้องหลังจากลวกหมี่ซั่วแล้วค่ะ ทีนี้เราจะมาทำการผัดกันค่ะ ผัดกระเทียมให้เหลืองหอมเลยค่ะนะคะ อาหารทุกชนิดนะคะยายก็จะบอกตลอดค่ะ กระเทียมก็ซอยได้ค่ะนะคะ ถ้าผัดบ่เหลืองบ่หอมนะคะ เอาไปผัดก็บ่มีกลิ่นค่ะ พี่น้องนะคะ ให้เหลืองจักหน่อยนึง ถ้าเหลืองมากเกินไปก็สิขมค่ะนะคะ ใส่หมูหมักลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยกะหล่ำปีนะคะ เพราะว่าอยู่นี่เขาเจ้าสิกินกะหล่ำปีที่สุกนะคะ สุกแบบว่า สุกเละเลยล่ะค่ะพี่น้อง ค่ะเดี๋ยวถึงต้องใส่ลงไปก่อน ตามด้วยกุ้งแห้งนะคะ จากนั้นค่ะ ตามด้วยหมี่ซั่วที่เราลวกไว้แล้วค่ะ เส้นน้อยๆใส่ลงไปค่ะ ผัดให้เข้ากันเลยค่ะ เส้นหมี่ซั่วนะคะอย่าลวกบ่ให้มันแฉะเกินไปนะคะบ่ให้เละเกินไปค่ะ เพราะว่าจะเอามาผัดอยู่นะคะ ก็เลยเอาแค่แบบว่าสุกนะคะ ลวกประมาณห้านาทีนี่แหละค่ะ นะคะพี่น้องก็สามารถปรับได้ค่ะ อยากได้แบบว่าสุกเลยหรือว่าเละหรือว่าเอาพอคือเหย้าหนุ่มๆจั่งซี้ก็ได้ค่ะนะคะ เอาละค่ะ หลังจากนั้นใส่ถั่วงอกลงไปค่ะ นะคะถั่วงอกหน่อยแน่นิดนึงค่ะ แล้วก็ตามด้วยผงปรุงรสนิดนึงนะคะ เส้นหมี่ซั่วก็มีความเค็มอยู่เด้อค่ะ พี่น้องอย่าใส่หลายเด้อค่ะ จากนั้นก็ใส่น้ำตาลทรายนะคะ จากนั้นค่ะ ตามด้วย ซีอิ๊วขาวนิดนึง นะคะ ตามด้วยซีอิ๊วดำจ้า ผัดไปเรื่อยๆค่ะ เส้นบะหมี่นะคะ มีส่วนสี่ก้อนเลยค่ะยอดต้มเบิดเลย ออกมาได้หลายเติบอยู่เลยพี่น้อง นะคะนี่ค่ะ จากนั้นค่ะเดี๋ยวก็สิชิมรสก่อนค่ะ จืดแน่เนาะค่ะพี่น้อง ใส่ซีอิ๊วขาว ใส่ผงปรุงรสอีกหน่อยนึง นะคะ โอเคแล้วค่ะ ที่นี่ผัดให้เข้ากันค่ะ จากนั้นค่ะปิดท้ายด้วยใบกุ้ยช่ายนะคะ แล้วก็แครอทค่ะ บางคนก็บ่มักกินของใบกุ้ยช่ายนะคะ พี่น้องเอาไปลวกน้ำก่อนก็ได้เด้อค่ะ แต่ว่าพวกเย้านี่กินสดก็แซ่บกิน กินชอบกินมันนะคะ พี่น้องนะคะ ก็เลยบ่มีปัญหานะคะ บางคนก็ว่าเหม็นเขียวบ่มักนะคะ ก็เอาไปลวกน้ำก่อนค่อยเอามาผัดค่ะ เอาละค่ะ แค่นี้ค่ะพี่น้องก็เป็นอันเสร็จค่ะ ผัดหมี่ซั่วหอมๆยั่วๆจ้า ไปค่ะเดี๋ยวไปเทใส่ถาดให้เบิ่งจ้า แล้วล่ะค่ะพี่น้องเมนูมื้อนี้ค่ะ ผัดหมี่ซั่วค่ะ พี่น้องมื้อนี้ใส่เป็นเส้นเล็กๆนะคะ สไตล์ฮ่องกงเลยค่ะ พี่น้องนะคะ เส้นเหนียวนุ่มค่ะหอมหอมแซ่บค่ะ พี่น้องนะคะปรุงรสด้วยผงปรุงรสค่ะซีอิ๊วขาวซีอิ๊วดำแล้วก็น้ำตาลทรายนิดนึงนะคะ แต่ว่าเวลาปรุงก็ให้ยั้งมือแหน่นิดนึงเพราะว่าหมี่ซั่วมันจะมีความเค็มนะคะนะคะหมี่ซั่วกินได้ทุกเทศกาลเด้อค่ะพี่น้องสำหรับบ้านเยาเขาเจ้าสิกินแต่ช่วงตรุษจีนนะคะ แต่เผอิญมันมีเส้นเหลือเยาก็เลยเอามาผัดนะคะ พี่น้องซื้อมาใหม่ๆนี่ล่ะแต่ว่าถ้าสิเก็บไว้ฮอดตรุษจีนก็สิโดนโพดค่ะพี่น้องนะคะแซ่บคือกันค่ะนะคะ ส่วนผักพี่น้องสามารถใส่ได้เลยค่ะ จะเป็นเอ่อถั่วงอกนะคะ หรือว่าคะน้าก็ได้ค่ะ หรือว่าจะเป็นผักกะหล่ำปีอย่างนี้ก็ได้ค่ะ พี่น้องของเยาค่ะแต่เห็ดหูหนูนะคะ เห็ดหอมค่ะพี่น้องนะคะ เห็ดหอมแล้วก็เอ่อเต้าหู้นะคะบ่ได้ใส่ลงไปค่ะ พี่น้องนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอบคุณกำลังใจดีๆเด้อจ้าพี่น้องนะคะ มาค่ะ มากินด้วยกันค่ะ ผัดหมี่ซั่วค่ะกำลังร้อนๆจ้า